พี่น้องเอ๋ย ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องปางกำฝ่ายบูรพา เดือนตุลามีลมหนาวระหว่างปลายพรรษาสิ้น ฝนตกลิ้นป่าเต้นโตนคันแท้หาน้ำใหม่ เข้ามองใดเหลือน้ำท่วมพ่วมเขียวตัวทั่วทงหน้า ทางหน้าท่ามน้อแนมไปส่ำกับแนมขึ้นฟ้าน้ำแกงยังเหลือหลาย ไข่แน่แต่ผู้เพิ่นมีหน้าดอน สิได้ดีนอปีนี้ เข้าที่มีก็เหลือหน่อยสิเอาแนวไสเฮ็ดข้าวปลูก สิหากินแต่ละมือก็ยังยากละนายหลาย ข้าวสารเหนียวก็สร้างละมาแพงเอาหาย เงินก็บ่มีหลาย จักสิขายหยังน้อใส่นี่เพิ่นธกส.กับเงินล้านเพิ่นสิเอิ้น หาได้ก็บ่ทัน ลูกหลานเรียนม.ต้นม.ปลายก็ไคแน่ เรียนมหาลัย นั่นละแย่ค่าเทอมแง่อยู่บ่เซา คิดต่อเงินขายข้าวขายมันนั่นติพอ เหลือแต่ต่อจมน้ำท่วม พ่วมสิได้ผัดเราหาย แท้น้อพี่น้องเอ๋ย ลมหนาวพัดวีวี ของกีมีเด้อนะครับพี่ ของเหม็นๆแซ่บๆก็มีพี่ ปลาอีเหือสุดยอด ตับ ใส่ยิ้มดาก ไข่ กินไข่บำรุงไข่ บริการด้วยเตาร้อนๆครัวร้อนๆสะอาดสะอ้านครับ เบิ่งแม่ค้าครับมาจากญี่ปุ่น กำลังปั่นข้าวขายอยู่ มาท่าทางท่าตะไคร้กับเกลือ สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับ16 ตุลา บรรยากาศมือหวยออกครับพี่น้องผมการซื้อการขายก็มีคึกคืนในจักหน่อยนะครับ ลมหนาวก็มาแล้ว พายุก็มาแล้ว มาโฮมกันพอดี
ดำยิ้มยังก่อน
ฤดูการเปลี่ยนผันนะครับ แต่ที่แน่ๆตะเว้นเมื่อท่านขึ้นโอ้ยยังเยียก <laughs> ใครใส่งัวเจ้ามาไทย
นี่
เปิดหัวให้เลยครับ
เออ
ตะเว้นเมื่อท่านขึ้นแต่ว่าดวงนี่ขึ้นแล้ว
พอขึ้นแล้วนี่
สาดแสงแล้ว มาเหมือนเดิมนะครับพ่อเพิ่น
28,000นี่
เป็นงัวเพิ่นซื้อมาอยู่เด้อครับเพิ่นบ่ได้เท่า
บ่ได้
บ่ได้เท่า
รักมาได้งัว
เดี๋ยวเบิ่งตาก่อนนะ
เบิ่งตาเบิ่งที่ละนี่
ตาคือเป็นสีแดงๆ
ตาสีแดงหำแดงกันนั่นเลย
โอ้ย
ไม่ว่าได้เงียบยังก่อ
บ่ได้ท่ายดอกข่อย
เออ
ใส่งัวสิ
นี่
ราคาเด้
28,000
แม่ลูกนี่
แม่ลูก
เขาส่งยังล่ะนี่
เหรอ
เขาส่งยัง
เขาลงลุม
แม่
ตัวละ 4,000 นี่
ลูกตัวแม่เด้อ
ลูกตัวแม่
หนา
งาม
เลย
หนาเปิด
โอ้เขาทาอยู่งัวเลี้ยง
เขาทาตัวมันเดียเนาะ
ประกันเตะอยู่วะ
เตะประกันเลยเตะนั่น
อย่าไปไก่ซะสอง
ผู้ชายคือข้อยใหญ่ตาย
ยาวตัวใดอีกตัวใดอีก
ตัวนี้ละตัวไหนขายยังตัวนี้นี่
ขายไปเลยนี่แม่นี่
โอ้ยแม่20,000แม่นี่16,000 15,000นี่
ลงราคาละ
14,000 14,000
รั่วก็ใช้กันลิ้นเล่นก็ได้
14,000
14,000นะครับนี่น้อยๆ
ต่อได้ต่อได้จักบาทบ่หลาย
งามๆเด้อสูง110
มันตัวนี้10,000นี่
ตัวนี้10,000ครับ
ได้10,000
เบิดบ่นี่
เนอะเบิดแล้ว
สนเข้าอยู่บ่ส่วงนี่
สนแท่งดังเลย
จักบาทค่าสนเข้า
ค่าเส้นค่า20 บาท
เว้าอีหลีว่าอีหลีนี่
ไม่ดีเนาะ
20 บาทเท่านั้น
20 บาทเท่านั้น
มี FC ถามมานะครับว่าตลาด
20 บาท20
เพิ่นมี
จ้างมาเลย
เศร้าเข้าบ่นะ
20 บาทจ้างมาเลย
เพิ่นสนให้อยู่เด้อนะครับ20 บาท
20 บาท20 บาทแท่งตลอดเลยกัน
เซ่ในจักหน่อยแต่ยืนแท่งแม่นอยู่
ว่าได้เซ่
ยืนแท่งได้บ่
เหรอ
ยืนแท่ง
อีหยังกูหมออีหยัง
เดี๋ยวสนเข้าอยู่บอลนี่ยืน
ถ้าแท่งอันละ20
ยืนแท่งหรือนอนแท่ง
นอนแท่งก็ได้
ยืนก็ได้
ยืนก็ได้แท่งกันโอ้ยหมอเกี่ยว
มาตลาดวลินนั่นอยากสนเข้ากับโทษยางมาหาบรถ
แท่ง
มันอยู่ใกล้ๆอันร้านขายข้าวนี่
แท่งละ20แท่งละ20
ย่างเข้ามาเลิกๆแท่งละ20
แท่งละ20
ยืนแท่งให้เลย
ยืนแท่งนอนแท่งก็ได้20แท่ง20
นอนแท่งจังไหน
ไป
เบอร์โทรบนใดอยู่
092 8383027
น้ำท่วมอยู่บ่มา
บ่ท่วมกันมาท่วมบ่ท่วมอะไรก็เอากระสอบกันเนี่ย
มาได้อยู่
ยืนแท่งก็ได้
ยืนไหวอยู่บ่ยืนนี่คือจัง
แท่งยืนเด้อยืนแท่งให้ยืนแท่งให้นี่ยืนแท่ง
เบิ่งนับเสือสอนกัน1
4 4 4
2 3 4
4เนี่ย
4พุ่นอ่ะส่งสอนจักตัว
ส่งซ้อนหา
หนาวปานนั่น
นะปานนั้นเร็วฝนตกห่ำเนาะ
สมมาแล้วบ่พ่อ
ยังแม่สาวแม่สาว
สาวสูงแห้งเด้อ135บ่อยู่ราคาเปิด
35,000 35,000
35,000บักไงนี่นะเปิด35,000ม่อนสิพร้อมสมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
สาวใหญ่พร้อมสม35สูง135ขึ้นนะครับ ประกันเลย35นี่เกินความสูง สะดืองามครับ แผงน้ำเลี้ยงเนื้อโตดีนอกน้อยๆบ้านได้พ่อ
บ้านห้วยขะยุง
น้ำบ่ท่วมห้วยขะยุง
บ่อนท่วมก็มีบ่อนบ่ท่วมก็มี
ห้วยขะยุงวาลินนะครับ
แม่นแม่น
เบอร์โทรนำพ่อ
093 468 2045
มีรถส่งให้อยู่
ขันราคาถึงก็ส่ง
เอาราคาถือกันมีรถส่งให้นะครับ
ราคาเราก็ที่บอกไป
โทรหาพ่อเพิ่นเด้อเปิดต่ำอยู่เปิดต่ำงามงาม บักงามเลยตัวนี้ เครื่องดำพร้อมตำนี้บ่มีดอก ติดขี่ที่ยังกับบ่มี โอ้ซ่อนเสือ2-3คือกัน
เออ
ราคาไอ้
เปิดไว้32,500ครับ
มื้อนี้ราคาพอฟังแห้งนะครับ
ครับหนาๆครับโอ้โหเชื่อง
32,500หนาปึ๊ดเลยเครื่องดำยกหางให้เบิ่งเลย สูงแล้วเล่า130บ่อยู่
แข้งขาใหญ่ครับมึนดี
แข้งขาใหญ่ดีติดขี่เต็มลำ
ครับ
สะดือ
สวยครับ ขี่เต็มลำ
เล็บเล็บงามอยู่บ่
งามครับงาม
เล็บเล็บงามดี
ธรรมดาครับ
ไผ่กลางแม่สาว
ครับ
ใกล้พร้อมแล้วบ่ ใกล้ผสมแล้วบ่
ครับ
มักบ่ เปิดต่ำอยู่ตัวไหนอีกไอ้
ตัวเดียวครับตัวเดียว
จัดเบอร์มานำครับ
098 616 3396ครับ
มีรถส่งให้อยู่
นี่ครับ
โทรหาเด้อนะครับ ขอบคุณครับตะการพันยุตะการอำเภอตะการอุบลนะครับ
24,000
พุ่นถือคันยูเตรียมพร้อม 24,000นะครับ
อ่า
ไทยกลางสีจำปา
สีเหลืองสีเหลือง
เหลืองเหลือง
เออเหลือง
ปานปลาดุก สูงประมาณ130ได้
เออประมาณนี้ละ
สะดือเหียนยังน้อยเอา ราคาเปิด
ราคาเปิด 25,000ราคาเปิดนั่น
ต่ำอยู่นะครับสองหาเครื่องดำหางใหญ่ลามดีบ่งอเล็บเล็บงาม เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งยิ้มเบิ่งถ่ายเบิ่งดาก เอามักบอ สีเหลืองๆงามๆนี่ สูงแน่อยู่เด้อ130นี่บ่อยู่ถึงนะครับ หน้าตา เปิดถือกอยู่นะครับว่าแม่สาวก็ได้ โอ้มื้อนี้ราคาบ่สูงนะครับ
ราคาบ่สูงมันแต่ไปตามกระแส
ปานนั้นก็ยังฝืดอยู่
ตามส่ง
จัดเบอร์มาพ่อ
063 826 6290
บ้านน้ำ
บ้านดอนงัวตะการ
มีรถส่งให้จักโลฟรีนั่น
ส่งกับขั้นส่งฟรีกับประมาณจัก400-500ละขั้นเกิน
วิทย์อบตเท่านั้น
ส่วนตัวเนาะเข้าไปก็บ้ากันอีกราคา
<laughs> เอา
ส่งมาคุยกันอีกตั้งหาก
4-5 โลนี่ ใส่รถ3 ล้อพ่วงไว้ก็ได้เด้อ
ไว้ใส่ปีกาบนี่ละ
โทรหาเพิ่นเด้องามอยู่ ขอบคุณครับ
ภรรยาหาโลนี่ส่งพี่
จอนี้ว่าถือกแน่นะครับไผมีทุนมีหยังก็ซื้อเก็บได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น้ำเขาครับน้ำเขา
หกตัว
เลือดร้อย สายพันธุ์น้ำเขานะครับน้ำห้ำห้ำก็กินเอา พ่วนพ่วนมีแต่ตัวหนาๆ เอา มาแล้วมาแล้ว เฮ็ดบุญนากฐินเฮามีหรือยัง เขาครัวพร้อม แถมอยู่บ่กับหัว
ข้าวคั่วแถม
แถมกับขัวนั่เปิดมากกันนะราคา
ราคา ตัวละ12,500
เพียงไปเลย ซ้ำกันเบิด
จำกันเบิด
เอามาเลือกเอา สูงตัวละเม็ดนี่ล่ะนี่ ตัวเดียวมันก็แล้วอยู่ตัวกระถินนั่น 12,500ต่อได้นะครับ พี่ เมียตัวหนาๆเด้อมีจอยพ่อโต เลือดลอย ผูล้วนๆครับแม่เบิด <laughs> แม่เบิดครับเหลือแต่ผูไอ้ต้อย เพียงเด้อ มันแล้วโหลดตัวซ้ำกันเบิดเลย5ตัว
หกตัว
6 ตัว กับตัวนั้นนะครับเบิ่งปลาลูกคอแล้วก็แล้วคือกันเลย เอาไปหาอยู่หัวการหัวงาน
ยกเบิดได้ก็ได้
ออกพรรษานากฐิน จัดเบอร์มากหัวหน้า
061 936 9737
นั่น มีรถส่งให้อยู่
มี
ซาเล้งพ่วง
ซาเล้งพ่วง
ฟรีจักโล
ฟรี100 โล
100 โล สิบ่ล้อหลุดซะบ่ โทรหาเพิ่นเด้อส่งฟรี100 โล รายละ 12,500 นะครับงัวการงัวงานกฐินแถมก็ขว3 โลเด้อพริกผงอีกโลนึง
ว่าไม่ตายบ่ล่ะ
เอาใส่ได้หลายแซ่บ บ้านนี้ก็
เอาหยัง
ตำบลห้วยฝายครับ
ยุ่งไฟไฟพัฒนานะ ซ้ำสร้างนี่ ท้องบ่
บ่มันได้
มัน
เออซีน
สายเนื้อสายมันเว้าตรงๆ บ่ต้องเก้งใจเว้ากันตรงๆหนาแห้งเด้อ หนาใหญ่เปิดราคาเท่าไหร่
38,700
เท่านั้นนะครับบักใหญ่เลย สูง135บวกเวลาไปหา40 104ถึงอยู่ดอก ใหญ่หนาครับ คำนวณกิโลละ300บวก สายขุนว่ายังไงมักบ่
ไส้เนื้อไอ้
จัดเบอร์มา
087 823 8959
โทรหาน้องมันนะมีรถส่ง
บ่ครับบ่มี
บ่มีรถส่งเด้อนะครับไล่ขึ้นรถให้อย่างเดียว
ครับ ครับมีเจ้าขึ้นรถให้
โทรหานะครับต่อได้อีก
ต่ออะไรครับ
ต่อได้คุยได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่หนาใหญ่แห้ง
สายเสียน
ครับ บ้านได้ล่ะ
คำโปได้ตะการหุ่น
จากการคำประโอเด้อนะครับ
ไฟไฟหุ่น
โทรหาน้องคนต่อเอานะครับ
50แม่กับลูก
บักไงนี่
เออ
วัดโถ
50 นี่
เอา แม่ลูก50นะครับ บักไงนี่คือลูกเด้อนะครับ
มันง่ายๆนะลูกมัน
แม่ครับ สูง130บวก
ถูกของ
อาวุโสจักหน่อยสมอีกแล้วบ่
ยังบ่ได้สม
ยังบ่สมนะ สมแต่คนจูง ลูกหนาแห้งเด้อพุ่น เข้ากับวันสน สูง125บวกแล้ว หนาปึ๊ดได้ลูกมัน ผู้ลูกผู้มักบอ
50,000 ลดได้อีก เนาะ
รถได้อีกตั้งหากเอ้า
ลดได้อีก
เครื่องดำอยู่บ่
เชียง ดำคัก
เครื่องคนขายได้ไหม
เชียงคนขายดำคัก
ทั้ง หางเงาเครื่องดำดีแม่ ลูก
หัว
สีงามทั้งแม่ทั้งลูกเดินนะครับ
สีแดง
มักโทรหาเบอร์เอาเบอร์มาครับ
แดงเข้มแดงเข้ม081 083แมวบอกไหม1014728
บ้านได้ครับ
มัน เป้าตะการ
มีรถส่งฟรีให้ยักโล
ฮะ
มีรถส่งฟรีให้ยักโล
ฟรี100 โลนี่ละ
ฟรี100 โลนะครับ ถ้าเกิน100 โลเนี่ย
เกิน100 โลก็เอาเงินไหนมา
โอ้
ค่าน้ำมันเนี่ย
<laughs> อะตอมวัวซิ่ง ปกติเป็นสายขนนะครับ
ขายพร้อมครับ
ขนไก่ขนไก่ขนเหย้าขนใหญ่ขนไปใส่กับขนได้ บริการขนงัวควายนะครับไม่ห่างไม่ใหม่กับขนนี่เขา ตัวมือนี้มาขายนะครับใช้ตัวไหนเนี่ย
แม่สาวสองตัวครับหัวหลุน
โอ้ธรรมชาติ
บอกวุฒให้เรียบร้อย
กุดทั้งสองนะครับงามๆรุ่นๆฟังราคากันนะ
ลู กเคฟ68ครับ
โอ้หนางามแห้งตัวนี้ กุดเขาแล้วเปิดเท่าไรตัวนี้
ตัวนี้เปิด 36,000 ครับ
เปิดบ่แพงมาไหนนะครับพร้อมใบอยู่วะ
เอกสารครบครับ
ใบมีเอกสารครบ36เปิดต่ำอยู่เด้อนะครับไปหาสายพัฒนาอยู่สูงแล้ว100กับ30พุ่นละไปเย่งหน่อยๆสั้น30บวกอยู่
330 บวกครับ
ดำอยู่เด้อนะครับเครื่องหางงิ้มสะดือ ติดแป้วนิดหน่อย มักโทรหาเบิ่นนะครับงามอยู่งามอยู่แม่นี่ก็ได้68บ่
ครับผม
ใบเคฟ68นะครับเอกสารครบ
ลูกเคฟ68ครับ
ทั้งนี้เลยครับนี่แดงๆนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 39,000 ครับ
เอ้ามาเลือนกันบันไดดอก แต่ว่าความงามคือเลือนกันหลายแท้
<laughs>
สีครับหนา ใบยังก็
เคฟ68ด้วยกันครับ
เอกสารครบนะครับเบิงมาตรฐานอยู่แล้วเพิ่น สี โอ้งามแม่นี่35เพอหอดความสูง130เกือบ5มันละไป33 34ได้นะครับ สะดือบกขอดงาม ดำอยู่บ่เฮินเครื่องแนวนี้
ดำครับดำมันเป็นงัวขังคอกซื่อๆ
เครื่องดำอยู่นะครับ
งัวเขาบ่ได้ออกคอกนะขังคอกโดน
สะดืองามบ่ขอดหนา หนางามทั้งคู่อยู่ มักโทรหาเด้อรถส่งพร้อม
แม่นครับ
เอาเบอร์มาครับพ่อน่ะ
085ครับ
ครับ
494 2458ครับ
โทรไปโหลดนะครับเพิ่นอยู่ทางมันหัวเลีย บ่มันเลียหัวนะครับหัวเรีย
งั วคู่นี่มีใบเดียวเลยครับเพราะว่ามันเป็นฝาแฝดกัน
อียินบ่
แม่นครับ
แฟดบ่
<laughs> แม่น งัวฝาแฝดครับ
แฟด หัวแฟด
แม่นครับ
มีใบเดียวให้จังได๋บัดนี้ โอ้ย
<laughs>
เอามีใบเดียวเด้อเพิ่นซื้อมาหัวฟ้าแฝดเด้อนะครับ
ครับผม
สภาพมันคือๆกันจักหน่อยหนึงอยู่ สวดส่งมัน
<laughs> ว่าฟ้าแฝดครับคุณ
แฝดนะครับ68เหมาต่อไหนลงไหนอีกเนาะ
ได้ครับได้
เอาเหมารถได้หลายคุยเอานะครับไผหาอยู่ เฮ็ดฟาร์มใหม่อยากได้สายพันธุ์ดีๆไปไว้คอก
มีรถส่งทั่วประเทศครับ
ส่งทั่วประเทศนะครับไปหอดสมัยกูโลก เชียงรายเชียงหลอกแม่สอกแม่สอดไปเบิดจังหวัดตรงจังหวัดตากไปเบิด
ครับผม
ไปหอดหุ่นอยู่บ่
ฮอดครับ
ไปทั่วทีบทั่วแดนหมุนป่าหมุนดงหมุนดอน
แม่นครับ ตากก็ฮอดตะไปมาครับ
น้ำห้วยน้ำหนองไปเบิดนะครับเพิ่นนี่
ช่วงนี้ในเลี้ยนน้ำหวยน้ำหนองครับ <laughs> ทางลัก
จะว่าน้ำท่วมหม่องไหนบ่ฮู้ไปอย่างเดียว
น้ำท่วม
เอา ขอบคุณครับ
หัวแนวนี่ขึ้นรถง่ายกว่าแนว
โอ้งัวกระถินเด้อนี่ น่ะ คนดังแห่งยุค สายดัง ทั้งดังทั้งอูด อีหยังล่ะนี่สกี้กินสบ่ ไม่สิกินเบิด ดังไฟนะครับเตรียมกีบ่มันกีงัวเลยกีพุ่นหนัง <laughs> นี่ กีหนัง โคมครับกำลังเต่านุ่มกันอยู่นี่ ราคาอยากได้
ห้อง48,500ครับ
เท่านั้น
ครับ
ลูกผู้
ครับ
บักใหญ่หนึ่งได้แม่มันสูง145บวกลูกหนาปึด
ลูกเฮ็ดตึกๆอยู่นะพี่
ยังกินนมอยู่บ่อยู่นี่
กินแล้วเนาะ
เจ้าคือว่าผ้ามันออกแน่เจ้ายังกินอยู่วะ
โอ้ยกินกินกินคนยังบ่ออกอยู่เลย
บักใหญ่เลยกำลังเศร้าใส่นมอยู่ โอ้
ส่วน
บักใหญ่เด้อนะครับไผมัก สีนี่แม่ลูกเปิดตำ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับนี่สนใจติดต่อได้ครับ ส่วนเพชรศักดิ์
เอาเบอร์มาเบอร์ ครับ
086 982 4191พี่บูล
มีรถส่งจักโลฟรีนั่น เฮ็ดเซิร์ฟเวอร์อยู่ว่า100 โล
100 โล
ส่งฟรี100 โล
จ้า
ขอบคุณครับต่อได้หลายอยู่วะ
เมื่อย
แถมเบียร์ยะขวด
3 ขวด
กินน้ำกัน
ครับ
เอาแม่ลูกลูกแม่ของแท้เด้อกำลังเต่านุ่มอยู่ เอามาขายกันครับจังสีกระได บ้านไหนวะนะ
บ้านน้องคู่ น้องคู่น้องหนน
ท่วมอยู่วะ
บ่ครับบ่
บ่ท่วม งามอยู่เด้อ แม่ไทยกลางอ่างบักไงหนึ่ง เครื่องดำใจลูกแดงแห้ง เปิดเท่าไรราคา
36
เปิด36ราคาพ่อสื่อไปเตะเลี้ยงอยู่ต่ออยู่วะได้อยู่วะ
ต่อได้ครับต่อได้
เจ้ากำไรหลายวะเนี่ย
กำไร500 1,000เท่านั้นนะ <laughs>
เอาไปหาอยู่เล็บงามแห้งเด้ออ่างท้องใหญ่ดี เครื่องดำ ไทยกลางงามอยู่ ลูกแม่เด้อลูกแม่ บ่ลุบดอกเลี้ยงใหญ่นี่ เดือน6ปีหน้านี่ขายลุบเพิ่นเตะผมหลด ลุบอยู่อะ
บ่
คันลูกมันบ่เป็นลำปีตาย <laughs> เอาเบอร์โทรมาครับ
094-303-1825
โทรหาเด้อมีรถส่งจักฟรีจักโล
ส่งฟรี100 โลครับ
โอ้
แต่ว่าข้างน้ำท่วมบ่ได้ไปได้
นี่ โทรหาอ้ายเพิ่นนะครับขอบคุณครับบ่ได้พ่อโดนนะครับนายห้อยอาวุโสนายห้อยเก๋าเกม มื้อนี้มาพร้อมเสือ3ตัว
<laughs> อัดซ้ำ
เกิบยังบ่มีคือเก่า
เกือบกับเรื่องเมื่อเรา
พอยังหวดตาลสุม น้ำบ่ท่วมบ่พ่อใหญ่
ท่วมแตะการสูงหวานสำโรงบ่ท่วม
บ่เป่งมาหน้าเฮาเนี่ย
ที่ไปเป็นแต่หน้าน้อง
มายักตัวมื้อนี้
มา3 ตัว
ขายเบิดแล้วบ่
เหลือตัวหนึ่ง
นี่บ่หลายปานใดบัดนี้
25,500เอาเหาะนี่ไร
25,000งัวแม่สาวหน่อยสีแดงๆนี่
พ่อแม่สาว แม่นอยู่บ่ล่ะ
มักบ่กระแดงๆสูงประมาณ120นี่แหละเครื่องดำ งัวพ่อใหญ่หวดเด้อตาลสุมนี่
อนาคต
มีรถส่งให้อยู่บ่
นี่อยู่
ส่งฟรีให้จักโล
ส่ง จะส่งไปใช้ได้ไหมบ่ได้น้ำท่วมมันจะไปไหนอยู่บ่
ปรึกษากันใส่เรือ
เสียยาว
เอามะพร้าวมัด
ส่งอยู่หรอขนาดราคากัน300 โลมันส่งอยู่ 105 โลก็ส่งอยู่
ส่งอยู่ นั่นน่ะ
105 โลก็ส่งอยู่
งามอยู่เด้อแดงปอดๆเลยสีเดียว หางยาวลามดี
ผิดอย่างเดียว
เป็นไร
มันหีดำ
โอ้ เขาก็มักสันตัว
บ่แล้วครับบ่ตัวมันผิดน่ะ
จัดเบอร์มานำ
เบอร์ 089 529 9040
โทรหาพ่อใหญ่หวดเด้อพ่อได้เรามีเงินซื้อเกิบเนี่ย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ซื้ออยู่บ่เกิบ
พ่อใหญ่เปิม
ฮะ
พ่อใหญ่เปิม
มันบ่เย็นตีนบ่ยามหนาวมา
พ่อใหญ่เปิม
บ่ใส่เกิบจักเทื่อ บริษัทขายเกิบบ่ได้ขายดอกเจ้า
แต่ที่ตัวเขา
จริง
งัวแม่สาว
พร้อมสมอยู่บ่
พร้อมสมแล้ว
คนจูงกันไหม
โอ้ยพร้อมเพื่อกัน
<laughs>
<laughs>
ราคาเปิด
แล้วก็เปิด35,000
130กว่าความสูง
ครับ
เครื่องดำหางใหญ่แห้งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ ครับ
วู้ สดแห้ง
35,000ต่อไร่
หางผัวลามดี
ครับ
หนาดี
มีซื้อมือพร้อม
สะดืองามบ่ขอดบ่หยังนะครับ
แม่นอันเครื่อง
ความหนาสวดส่งนอกหน่อยๆ
ห้อง 30,000
โอ้งามงามพร้อมสม คนจุงนี่แห้งพร้อม
ห้องโจก็พร้อม
เอาเบอร์มานำครับ
095 105 0170
บ้านน้ำครับ
บ้านหนองงูฮีพี่บูลครับ
ส่งฟรีให้จักโล
ส่งพี่100 โลครับ
100 โลนะ
ครับ
เดี๋ยวถามนี่คือถ่ายเจ้าเอาเกิบเจ้าหรือเกิบเมียมา
เกือบนี่เอาไปบอนเกือบตัวนี้มันเป็นเกือบใส่เฉพาะตัวนี้เพราะว่าข่อยเอาเกือบบูดมาข่อยมีสองเกือบ
บ่แล้วพี่จังคู่หน่อยๆหนึ่ง
เออโอ้บอก็เกือบข่อยดีนะ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับ
เปิดถืออยู่นะครับต่อได้หลายอยู่วะ
บ่ได้หลายเลยครับ
ต่อบ่ได้หลาย
ครับ
บ่ได้ว่าเบียร์จัก3 ขวด
เออได้อยู่ได้อยู่
กินน้ำกันนี่
ครับ
อย่ามาไทยไก่หลายผัวข่อยจะให้
ใช่บ่มีดอก
แฮงเบิ่งคู่มืออยู่
ใช้เบิ่ง
ตำบักทั่วบ่เผ็ด
ตูดยังเหลือ ดากยังเหลือ เงี่ยมยังยั่งหัวใจยังมีปลายังมีตำบักทั่วตำบักแตงลาบขมต้มนัว ยังเหลือนะครับร้านไม่เสือดมื้อนี้น้องคิมมานะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คนเขามาซื้อกันยังหลายอยู่นะครับสำหรับตลาดงัววาริน 16 ตุลานะครับพี่น้องมีโอกาสแวะมาเปิดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธยามมื้อเช้านะครับตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับ โค้งเส้นรอบเมืองปักหมุดได้นะครับมาได้เลย เอาขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับร่ำรวยอยู่ดีมีแห่งธรรมาค้าขึ้นครับเดินทางปลอดภัยครับ